เจ้ยเนี่ยเจ้าไม่อยากให้คอยถ่ายเจ้าเนาะ
สวัสดีค่ะ
อาหารภัตตาคารแม่เจยมาไม่ทัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะมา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 
ไม่ไหวเลย คุณน่ะ ช่องดังมาโอ้ย
มากินข้าวน้ำกัน มากินข้าวน้ำกัน
ไปเรียกก็ไม่มา
มาอยู่เด้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นเลยไปอาบน้ำ
เออขัดผ้าข้าว
บ่คัดจังได้ไผสิคัดเนาะอาบน้ำซะก่อน
อร่อยมากเลยน้ำยาปู
หืม
น้ำยาปู อร่อยมากเลย
หากินยากเด้อจะบอกให้ บ้านเราทำไม่อร่อยดอก
ขอไล่ปังแน่ลุงจิม
ถ้าเป็นของใต้แล้วอร่อยเลย
ยังคือไรฟังเนาะ
ไล่ปังแล้วข่อยตั้งก็บ่เป็นปังจักเทื่อ
มันไม่มีกลิ่นปูกลิ่นอะไรด้วยเนาะ
ตัวไหน
ปูทะเล
เจ้าสีไล่สด โอ้
สิกินไล่ก็เคยกินบ่เป็น
อ๋อ
เบิ่งเด้อข่อยกินมันบ่เป็นจักเทื่อ
รอลุง
มา มาพี่มาพี่
อันเดียให้ยะให้ยายให้รอลุงเด้อ
เพราะว่ามันทำใหม่
มันก็บ่เป็นจักเทื่อแหล้ว
ไม่เขาเขาทำใหม่
เขาทำใหม่แล้วไม่เป็นเนาะ
ไม่เจ้าต้องดูด้วย
รอลุงคือลุงจิมว่านั่นนะ
ไหนเรา YouTube เจ้า
ว่าดู
เจ้านา YouTube มาก่อนวะ
ปรับไปเบิ่งดู
เน็ตถึงไหมนี่
มันบ่ถึงบ่
เน็ตอยู่ไหน
อาหารภัตตาคารอร่อยอร่อย
รอลุงป้า รอลุง ป้า
เอาอีกมันบ่เป็น
ป้า อืมอืมโอเค ขึ้นขึ้นเองไม่เคยขึ้นบอก
อืมมันบ่เป็น
ฮะขึ้นไล่สดเองบ่เป็นเบาอีหลี
เป็นเป็น
อืมบ่เป็นแหละคือจั่งใดอีกเนาะ
นี่ อย่าว่าเถอะเว้ยนิกกี้ยังขึ้นเองเป็นเลย
ไม่ได้มันจะไปไหนแม่บุญถิน นี่ เจ้าต้องกดเหลี่ยมตรงนี้อีกนี่ มันถึงจะได้ ถ้างั้นมันไม่ได้นี่ มันหลายขั้นตอน มันคือเขาทำใหม่แล้วนี่
ได้ไหม
แล้วเสร็จที่นี่ อันนี้มันยังไม่ได้ภาพเรา กดตรงนี้แล้วก็มากล้อง ถึงจะได้หน้าเจ้า กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเอา
แม่อิงจำได้แล้วบอก มันไม่ซับซ้อนหรอกมันง่ายอยู่
บอมันมันยากกว่าเก่าอยู่ มันหลายขั้นตอน
แม่น
อืม
ไปไว้นำไม่ดานี่แหละ
มันบ่ มันหลายขั้นตอนคันสั้นคอยจึงมาถามเจ้าบ่คอยได้ตั้งพันสามเด้อคอยมาถามเจ้า โอ
แม่น้
ยโชคดีอยู่นี่มาให้แม่ด่าช่วย
ดีใจด้วย
ได้ตั้งว่าพันสามบนได้คลิปนั่น โอ้ยแม่ดาอย่างเจ็บมันเสียดายเด้อแสบนั่น
เสียดายแซ่บแซ่บเอาให้เจ้ยกินเอาไว้ให้เจ้ยกิน
เจ้าเก็บไว้ เจ้าเก็บไว้ด้วยนะห้ามมาทิ้งนะคอยบอกก่อนมันแพงด้วยอุ๊ยมันแสบนั่น
เออ ข่อยจะกินให้ยังข่อยกับไว้ให้เจ้ยกิน
กินน้ำกันนี่ละ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
กินน้ำเดียวกินน้ำเดียว
พี่สมรกินหลายๆนี่แกงหมักฟักนี่ก็แซ
เอาอันนั้นก่อน
เออ่
บแซ่บหมักแตงโมนี่ก็หวานหวาน
ว่าอยู่เน็ตทำไมมันไม่แรง
เช้านี่ก็ทอดน้องไก่มาแรงนี่ก็
โอ้ไปไหนละ
ปลาทูตัวนึงกับปลาทู
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปแล้วบ่
แต่อยู่ในบักจ้าจ่านะจ่าอยู่
เน็ตมันไอ เน็ตมันรถบัง รถบังกัน
ข้าวข้าวไอ้
เน็ตมันบ่ถึง
ไอ้
กวาดแน่เหินนะเอ็นเอ้ยกวาดได้ทำความสะอาดนะครับ
เดี๋ยวนะ
อยู่น้ำแม่ดาก่อนเด้อแม่ดาสิไป
จ้า
เอฟซีจ๋า
ใส่อยู่บ่
อืมไม่ไปอยู่เลย
สี่สิบท่าน
มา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 กินน้ำกัน
กิน
เน็ต มั่วบอขันมั่วยายสิใส่ของยาย
นี่บ่ยายสิกินนี่บ่
ยายใส่ไวไฟถ้าชัดกดหนึ่งไม่ชัดกดสอง
อือหือ
มาโอ้ยแกง
ขนมจีนกินให้หมดเลยเด้อไม่ต้องเอาไว้
เดี๋ยวจะมาคุยแล้วนะคะ
จ้า
น้ำยาอร่อยมาก
ตอนนี้ ต้องขอโทษขออภัย
ไม่ชัดกด
ย่าถามผักหวานให้หน่อยนะบางสายยัง
ชัดกดหนึ่งไม่ชัดกดสอง
บางสายยัง
กราบขอโทษขออภัยนะคะมัว
มาค่ะ
เอฟซีจ๋า
แต่กินข้าวเนาะมามามาคุยกัน เห็นแม่เจ้ยมาแล้ว
ชัดบอ
มาแล้วมาแล้ว
คือมาใส่ถ้วยนี่รวดแม่เจ้ย
ผักหวานต้นใหญ่
เสร็จมัน
ยาย
น้ำยามาหลาย
ยายอิ่มแล้วบ่
เออ
ไม่เอาอีกหน่อยเดียว
เอาอีกย่าตาเอาอีก
รอข่อยกินข้าวบ้านเดือด
อืมเอาโลด
ขอบคุณนะคะแอด
เทใส่ในนี่เลยบ่ต้อง
ต้องบ่หาถ้วย
แอดมินทานตะวันนะคะโปรสามนะคะที่ทีโกโก้สองกล่อง
บอ อ่ะแซ่บเทใส่เลยน้ำยาหลายเลยนั่น
แถมหนึ่งกล่องราคา เจ็ดแปดศูนย์นะคะ โปรสี่นะคะครีม
น่ะเห็นไหม
ยายบ่พอก็เอาอีกเด้อ
หนึ่งบวกเซรั่มหนึ่ง
บอบอเอานี่ไง
กันแดดหนึ่งราคา
นี่ไงของพ่อก็จะไปใส่รถแล้ว
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะคะโอ้โหลดแลกแจกแถมเลยนะคะ
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อมากินขนมจีนของยายบ่
โปรที่ห้านะคะ
อืมอร่อย
ยายเอามาให้ยายเอามาสู่กิน
เจลล้างหน้าสองแถม เจลล้างหน้าสองแถม
เอฟซีมาเด้อมาเด้อกินข้าว
หนึ่ง เท่ากับ
มากินข้าวกับปลาทูน้ำ
อะไรคะ
ข้าวสีดำ
แกงน้ำ
สิบห้าห้า
ข้าวกล้อง
ห้าหนึ่งแปดเท่านั้นนะคะสนใจสอบถามศูนย์เก้าสอง
อืม แซ่บหลาย
เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก
ข่อยไม่อยากนั่งนี่หมามันชอบมากกระดิกหางใส่
ศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหก ศูนย์หกสาม สองสี่สอง ห้าหกสี่สี่นะคะ
มาเด้อมาเด้อ
เอฟ ซีจ๋าชัดไหมคะ
ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสอง
โอเคชัด
มากินเด้อ
สี่สี่ห้าแปด
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ได้กิน
ค่ะ add ไลน์ได้เลย
คุณ
ขนมจีน
นะคะ
จำปีสวัสดีค่ะ
เอาคุณภาษาอังกฤษนะคะแม่ดากินข้าวแรงอะไรคะ
ขอบคุณนะคะให้ให้หัวใจมา
พา ดบึงเด้อ
คุณอะไรเนาะคุณออนอะไร
มดไปสองจานสามจานละยำปลากระป๋องนะคะของบ่าวโอ
ออนอะไรเนาะนี่อ่านบ่ออก
แล้วก็ทอดไข่ของบ่าวโอแซ
มื้อนี้ยายบ่มีหม่องนอนใน่มื้อนี้
บแซ่บเบิดแล้วค่ะแม่ถินมาบ่ท่านได้กินจ้อย
ได้กิน
แม่ถินมากินขนมจีนน้ำปูของพี่สมรอร่อยอร่อยนะมื้อ
บ้านไม่มีไฟ
น้ำปู
นี้กับข้าวแซ่บอีหลีแม่ดาจนบ่อยากเศร้าค่ะพี่น้องค่ะบ่เศร้า เอฟ ซีก็ถือว่า
น้ำยาอร่อยจริงๆนะแม่แม่บุญถิน
แม่ดากินมาเศร้าจักเทือเนาะโอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำยาอร่อย
มื้อนี้กินข้าวแซ่บ
น้ำยา
โอ้ย
หลายอีหลีมื้อนี้
ปู
แกงก็แซ่บ ปาดนี่เต็ม
แกงกระแซบหมักฟักเบิดจ่อยเห็นบ่
บ่มีหม่องนอนมื้อนี้สินอนในรถ
มานั่งเราข่อยก็ได้พี่สมร
ข่อย ข่อยอาบน้ำแล้วข่อยสิออกมานอนข่อยติดเครื่องนอนมื้อเจ้าก็หนวกหูอีกข่อยสิไปนอนหม้องใด
แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้องคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณเรือง
ติดอยู่บ้านเช่าก็บ่ได้เขาหนวกหู
คุณ
ข่อย
เพราะว่า
เรืองฤทธิ์
บ่มีหม้อ
สิเก็บ
บอกค่ะ
งนอน
อันหมากอันนั้นมากินมื้อนี้ไว้กินมื้อใหม่
คุณเรืองฤทธิ์นะ ไว้กินมื้อไหม
หือ
อืมมันอัพอาหารมาหลาย
มื้อนี้มันบ่มีผักกับมันย่ำปลากระป๋องนะคะมีลวกผักมีผัก คันแม่นข่อยไปออกไปข้างนอกข่อยสิจอดเก็บผักเกษตรเอามากินเนี่ยแซ่
หม้องใด
บ สามแยกกันเด้พี่สมรงาม
สามแยกไส
เข้าไปนี่ก็มองสามแยกเห็นบ่ที่มันสิเรียกไปพุ่นเรียกไปพี่เรียกมาพี่นะ
<laughs> เคยไปเก็บประจำเนาะ
สามแยกทางขาดนั่นนะ
อืม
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 ข่อยเก็บตลอดอยู่หันน่ะเอามากินเฮาบ่มีผักตอนนี้เฮายังบ่ได้ปลูกผักเฮาต้องเก็บผักอันนั้นแหละเนาะ
ตรงนี้มันมีน้ำ มาเด้อ เอฟ ซี
มากับข้าวแซ่บหลายมื้อนี้
เขาเลยมาขอชาร์จแบต
หนุ่มโอ้มาเข้าครัวนะคะทำให้สวกินนะคะคุณทานตะวันเก้าเก้าเก้านะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มาขอชาร์จแบตแล้วก็ ก็จะเข้าบ้านเพราะว่าไม่มีไฟเนาะ
คุณทานตะวัน
ก็เลยมาขอชาร์จแบต
ขอบคุณที่มา ต้อนรับ เอฟ ซีขอบคุณที่มา
ไม่ถิ่นมาแต่จะได้บ้านน้ำบอก
ไปอาบน้ำมา
มาแล้ว
จัดโปรให้นะคะ
อ่ะแม่กินแม่กินแล้ว
มีโปรหนึ่งนะคะที่พีคอฟฟี่ห้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง
กินโลด
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะคะโปรที่สองเซรั่ม
ในกล้องเก้ตั้งไว้ไหน
ค่ะก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะย่าก็
ซีบัคทอน
อ้าวทำไมมันเป็นคลิปเหรอมันไม่เป็น
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
โปรที่
ขึ้นไลฟ์
เจอกันไลฟ์ใหม่นะคะ
สองซีบัคทอน
อ๋อสองอัน
สองกล่อง
ฝากด้วยนะคะ
หืม
แถมหนึ่ง
สินค้า
แปด
กล่อง
ของทีพีนะ
แล้วบ่ยาย
หนึ่ง
หืม
คะฝากด้วยนะคะ
แปดนาทีแล้วบ่
หนึ่งแปดศูนย์นะคะ
เบนเอาเจ้าของ
กินนะ
<laughs>
ตามนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปเอาอย่างเบนเจ้าของ
ขอบคุณนะคะสนใจสอบถามได้
ท่านด้วยนะคะ สั่ง
โอเค
เลยนะคะตามเบอร์โทรที่แอดมิ
ผ่านช่องย่าอาชีพกกอกด้วยนะ
เห็นแล้ว
นพิมพ์ให้เลยนะคะ
คะสวัสดี
มากินข้าวนำกันเด้อเอฟซีเด้อ
แอดมินทานตะวันสวัสดีค่ะทุกท่านรอบช่องนะคะ
อืมตั้งอยู่ด้วยอันไหนทายแม่งอย่างกับโบทายเปล่า
ขอบคุณมากๆค่ะแอดมินทานตะวันนะคะสนใจนางรำนะคะสนใจนางรำ
มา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  ไปสู้กับมือ
ๆอืม
กินน้ำกัน
ขอพรแก้บน
ขอบคุณก็แซ่บ
มาเด้อเอฟ ซีค่ะ
องค์ปู่ นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ สนใจสอบถาม
กินข้าวอะไรนะข้าวกำ
เพิ่มเติมได้ที่โทร add ไลน์ได้เลยนะคะ
อืม
อืม
แซ่บอีหลีเนาะ ฮะอันกะทิเขาก็เนาะ
น้ำยาเขาอร่อย
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
อืม น้ำยาเขาอร่อยอร่อย
สุ มิสุมิสุมินตานะคะสุมิสุมินตาเนาะ สุมิตาวะคะ <coughs> ขอบคุณแอดมินทานตะวันนะคะ
อ
ขอบคุณเด้อนะคะ
ืมหอมหอม
ตาม
ข้าว
น้ำยา
นี้นะค
คั่ว
อร่อยมาก
ะ
ข้าวคั่วได้ที่เนาะ
โอ้ขอบคุณ
หอมหอม
ไม่มีกลิ่นปูแม้แต่นิดเดียว
มันหอม
อืม
มันหอม มันแซ่บ มันมันเนาะ
อืม
อืมมันมันอร่อย
เห็นข้าวพี่สมรก็น่ากิน
ไม่ถ้าถ้าแบบว่า ถ้าเป็นของปากใต้แบบ
อืม
ข่อยจะชอบกินเลย เพราะว่าปากใต้เขาทำไม่เหมือนบ้านเรา
พี่สมรกับตักใส่แหนหมูน่ะ
บอ
เอามากินหมูบ่
ข่อยอิ่มแล้ว
บ่ แซ่บหลาย
กินหมูบ่ได้บ่
ไม่ใช่
คุณ
มันจะเสียรสชาติ
มิตานะคะ
มันจะเสียรสชาติอันนี้
ถ้าว่าอันของของใต้นี่เขาจะทำแบบเข้มเลยบอก
อืมเข้มข้น
อันย่าเคยกินบอกแกงหน่อไม้ข่อยก็แซ่บแซ่บได้แกงหน่อไม้ไต้น่ะ
อ๋อ บอกไม่เคยไม่ได้เคยได้กิน
อือ ข่อยน่ะเคยกินข่อยมากกิน
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมาไหว้ปู่อยู่
เวลาเวลาไปอยู่กรุงเทพน่ะข่อยสิซื้อ
หรอ
อืมเขาบอกว่าเขาจะมาไหว้ปู่
แกงไต้นั่นละ
เพราะว่าเขาอยู่ถึงวันที่สิบห้า
บ่ เขาสิมาไหว้ปู่มือน่ะ
อืม ร้านขนมจีนอ่ะ
แอดมินทานตะวันนะคะ แม่ดาและทุกท่านรอบห้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีย้อนหลังนะคะ
แบตหมดแล
ยังอยู่ไหมเนาะ
้ วพี่
มาเด้อมากิน
นะคะ
น้องเอ
ข้าว
เพราะว่าเอฟ
้ย
ซี เราทางใต้เยอะนะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะสวัสดีค่ะลุงจิม
อืม
ลุงจิมไปแล้วค่ะแม่ดาต้องขออภัยที่ไม่ได้อ่านเด้อค่ะ
เนาะย่าเนาะ เอฟซีเราทางใต้เยอะนะ
คุณ
สงขลายะลาสตูลอะไรเมียนเบิด
อเองนะคะ
อืม
เรียนหมา เอฟ ซี ใต้โอ้น่ารัก
เอฟ ซี ใต้มีแต่ใจดีทั้งนั้นเลยเนาะ
เห็นไหมที่เอารถบัสมาตอนนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ เอฟซี
อืม
ใต้มีแต่ใจดีทั้งนั้นเลย
รถตู้มาวันนั้นก็สามสี่คันเห็นไหม
มาแล้วก็มีสวนผลหมากรากไม้มาด้วยนะ
อืม อืม
ขอบคุณนะคะแม่ดาอ่านไม่เป็นเลยอันนี้นะ
<chuckles>
กินบรรจงบอกคะ
อิ่มแล้ว
อเองกินบรรจงบอกคะแม่ดาอ่านที่อยู่ว่าเนาะคุณจำลองนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณอารีนะคะ คุณภาษาอังกฤษคุณยุพา
เหมือนเดิม
ค่อยไปเอารถ
คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณ
ค่อยของรถค่อยจอดอยู่พูดเนาะค่อยลืมเลย
ปู่ปาริจิตนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ อยาก อยากรู้จริงนะ เรื่องหมาโอ้ยไม่ยากเลยค่ะ ก็มีแค่สามตัวนะคะ เรื่องหมาเนาะเนี่ย มีปากแปรแล้วก็มีเยลลี่ แล้วก็มีกีตาร์ ส่วนส่วนอะไรนะ ส่วน ลาเต้ ลาเต้เป็น หมาเจ้าของสวนยางค่ะ เขาก็เจ้าของเขาก็ผ่านมานี่ทุกวันทุกวันนี่ เถียงนาเขาอยู่ตรงนี้ ลาเต้ก็เลยมาอยู่นี่ มาอยู่กับเจ้าสามนี่นี่เห็นไหมก็เหลือแค่สามนี่แหละนี่ เจ้าปากแปรแล้วก็
ดูคลิปก่อน
เยลลี่แล้วก็กีตาร์เนาะก็มีแค่สามนี่แหละค่ะ
มาค่ะโอ้ขนมจีนสุดแซ่บนะคะ
เนาะเรื่องหมาหมาพี่เหน่งนะคะ หมาคุณเหน่งนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะคะ กับข้าวกับปลาโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
ตัวที่สี่นั้นโดน รถนะคะเฉี่ยว
เอาของไปเก็บก่อน
อืม
สวัสดีค่ะสี่สิบท่านนะคะ
ตั้งนานแล้วค่ะ
มากินข้าวนำกันเด้อ
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณพะเยานะ
เอาน้ำยากับกระปุก